บทเรียนนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างช่องเอ่อในรูปแบบต่างๆที่เอ่อเขาทำคอนเทนต์ออกมาน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็คือช่อง I Can Line นะครับ ก็คือเขาจะมีประโยชน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ คือหวัดดีพวกนายนะครับ ซึ่งเอ่อการที่เขาทำช่องเนี่ยคือเขารีวิวสินค้าเนี่ยไปเรื่อยนะ แต่ว่าก็ยังโฟกัสอยู่ในหมวดหมวด ไอ ที หรือของใช้ในบ้านนะ คือเขาเป็นการสร้าง personal branding นะ ที่เราสามารถนำเป็นมาเป็นไอดอลหรือวิธีการถ่ายคลิปหรือการพูดของเขาเนี่ยได้เลยก็คือช่องนี้นะ ไปดูไปเป็นไอเดียนะ แล้วเขาก็จะติดข้อมูลเห็นไหมนี่นี่ว่าติดต่องานยังไงหรือไลน์ยังไง แล้วก็มีลิงก์ T bio เนี่ยแปะอยู่หน้าช่องเขานะ แล้วเขาก็จะมีไม่ได้แค่สินค้าติดตะกร้านะ คลิปแต่ละคลิปเนี่ยที่เขาทำเนี่ยก็มีสปอนเซอร์ในการที่ support เขาด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นช่อง iCan นะครับ นี่ก็ตัวอย่างที่เขาทำนะ อันนี้คือเขาทำ เอส อี โอ ด้วยนะ นี่เขามีการเขียนคอนเทนต์แล้วก็ถ้าเราดูคลิปเขาไปถึงเกือบจะสุดท้ายเนี่ยเขามีฝังแฮชแท็กด้วยถ้าเราสังเกตดีๆนะ นี่นี่อันนี้ก็คือเขาก็จะมีการพูดเปิดอะไรเงี้ย เราสามารถเข้าไปศึกษาแนวการถ่ายของเขาได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวอย่างช่องสายรีวิวนะ อันนี้มันคือไอคนนี้คือเอเทนนะ คุณอีธานนะทำคลิปแนวรีวิวเอกลักษณ์เพราะเขาว่าเอาสินค้าที่เหมือนเขาทำเหมือนเป็นตัวแทนนะ คนอื่นนะ ในการดูรีวิวสินค้าจีน แล้วเขาก็ซื้อ ซื้อซื้อซื้อมารีวิวจริง ว่าที่เขาดูคลิปจีนนะพอเขาซื้อใช้จริงนะมันทำงานได้เหมือนอย่างที่ดูในคลิปไหมนะ คล้ายๆ เอกลักษณ์เขาคล้ายๆเป็นตัวแทนผู้ชมนะ ในการรีวิวสินค้าคราวนี้มันก็จะโดนพ่อโดนใจพ่อบ้านแม่บ้านนะพอเขาจะทำคอนเทนต์แนวเนี้ยเราก็มันทำให้ดูว่าเอ้ยอันเนี้ยมันใช้ได้จริงไหม ซึ่งเขาก็จะมีการันตีโดยการให้ห้าดาวหลังคลิป อันเนี้ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เขาก็ไม่ได้พูดนะ คือทำเป็นท่าทางทำให้กลุ่มฐานลูกค้าที่เขาดูเนี่ยไม่ได้จำกัดที่เชื้อชาติหรือภาษา เพราะว่าคอนเทนต์ที่เขาทำอ่ะไม่ได้พูดอธิบาย แต่ว่าทำให้เห็นทำให้ดูการอธิบายผ่าน Storytelling ที่เป็นวิดีโอแทนนะครับผมอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเนี่ยเขาก็จะนั่งเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยว่าเขาทำอย่างนี้ แล้วก็ทำคลิปทำตามให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผม ก็อีกตัวอย่างหนึ่งคือสายสร้างช่องสร้างตัวตนนี้ก็เป็นอาจารย์จตุพลนะ คือถ้าเราเข้าไปที่ธรรมถามว่าทำไมถึงยกตัวอย่างช่องนี้นะคือถ้าเราเข้าไปช่องเขาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาทำคลิปเนี่ย ไม่เคยเอาตัวเองออกมาเลยนะทั้งๆที่เขาเป็นคนดังเขาทำแค่ว่าเขาพากย์เสียงฮะอยู่ในคลิปเบื้องหลังพวกเนี้ยที่เป็นคล้ายๆคลิปให้กำลังใจแต่เขาไม่เคยออกมามีตัวตนแต่ตอนที่ผมเข้าไปเช็คช่องเขาเนี่ย เพิ่งจะเอ่อทำในช่วงตอนนี้มันเดือนสิบ ใช่ไหมแต่เขาเพิ่งเริ่มเนี่ยประมาณเดือน เดือนเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยเพิ่งเริ่มทำคลิปแรกๆเนี่ยถ้าเห็นนะเขาเริ่มออกมา มีตัวตนเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องนะแล้วก็พูด เป็นการให้กำลังใจซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ทำก็เลยอยากให้เข้าไปดูตัวอย่างว่าเนี่ยเขาก็ทำโดยการที่ เอ่อสุดท้ายเขาก็ต้องออกมาสร้างตัวตนนะอันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะเข้าไปดูนะสามช่องจริงมีช่องเยอะแยะเลยแต่ว่าก็ ให้ลองหาไอดอลของตัวเองแล้วก็ทำตามนะครับผม